ต้องเฮียนอยู่บ่
ไป
ไป
มันนี่ก็ไป หากมา
เบิ่งดูคือหญ้าแค่หญ้าขุลวดขุลวดแล้วเบิ่งดู โอ้สูงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ สูงเลยได้ตะกี้คือบ่สูงปานนี้เนาะ ขึ้นฮอดอยู่บ่เอ่ยบ่มานะ <laughs> บ่ชิงซอง
เป็นฮอด
อันนี้จงไว้เป็ดขา ซื้อขนมซื้อหันซื้อนีอยู่โรงเรียนในครูเก็บ
โอ้ยนะคูณก็เก็บดูดู
เอ้า200,000
หักก็เก็บเอามือเรื่องไงกะ
เฮ็ดจังได๋นะครูบอกเฮ็ดได้รับของจากผู้ใหญ่
25,000
อืมเป็นไปเลย
คิดดีแล้วมันบ่ออกโรงเรียนเนี่ย
อ่านเป็นนกอ่านตี
สิเอาไปเฮ็ดหยังเงินบัดนี้ หลังจากออกมาแต่โรงเรียนเนาะพี่น้องเฮาก็ สิเข้าไปหาน้องซิงซองกับน้องปึดเนาะ
แล้วเพิ่นจับเอาได้จับเอาเส้นน้อยๆนะ จับเอาเส้น
ชีวิตเกิดมา
บ่ย้านคนเนาะ
มียานพวกเราเลย มียานพวกเรา
ปึดบ่อยู่เฮือนบ่
ปึ๊ดไปพูดผมเห็น
โอ้ยังบ่ได้มาบ่
ยังไม่ทันได้มา
หาอยู่เฮ็ด
โอ้เอ้าบ่ได้ไปโรงเรียน
ไม่ได้ไปโรงเรียนไปคุดผมเห็น ไม่ได้เพลเลยแหละเดี๋ยวนี้
โอ้ ฮะ
<laughs> ไม่ได้เงินได้คำไม่ได้คิวตัวเองก็ไม่ได้เลย
เออแหละไปอันนั้นครัวเม่น
อ้าวมึงดู ผมเห็น
ยังบ่มาปานนี้
นะ ยังไม่ได้มา ไม่ได้อยู่
แม่ก็ไปบ่
แม่ก็ไป มันอยู่น้ำค่อยนี่อยู่ในเหิน
โอ้
ค่อยนี่เลี้ยงเอา ลูกเหินนั่นแล้วหักค่อยน่ะเลี้ยงเอาแต่มันยังน้อยๆพูดแต่มันปะหนกพูด อยู่น้ำค่อย มาแต่ทางเลย
ฮะ
มาแต่ทางเลย
มาแต่เมืองส้น
เออ
บ่จือเขาบ่เขาเคยมาอยู่
ไม่จื้อแล้ว
เออ
มันเฮิงแหละเท่าแล้วไม่เห็น เลย
เออเพิ่นไปยังไปขุดหัวมัน ขาโรงเรียนไปขุดหัวมัน
เออมันกับแม่
ไปขุดมันมีได้เงินพอกี่
เออ เอาปกติจังมุงมา
พุ่นแหละค่ำพุ่นแหละ
ซ้ำแต่เก่าเขาก็มาแล้วมื้อนี้ยังเขาพาขี่รถอยู่
มื้อนี้นี่
เอาขี่รถไทยไปบ่
มาแล้วยัง
ย่าง
มีฮอดนี่คือ
โอ้
เขาขี่นำ
ย่าง
ลัดเขาขี่นำเขานั่นแหละเขามาแต่เธอ
ย่าง
เออ
ยาก
เดี๋ยวย่างไว้พุ่นก็จะหน่อยสิย่างมาใหม่
ชีวิตเกิดมา มีค่าเหมือนกันทุกคน ฐานะมั่งมียากจน ล้วนแต่เป็นคนเดินทาง เริ่มจากศูนย์แต่ต้นทุนมาบ่เท่ากัน คุณค่าความเป็นคนนั้น สำคัญความงามน้ำใจ ลิขิตขีดไว้
เบิ่งดู
มีไผอยากเกิดมาจน
สังกะสีอันนั้นแล้วบ่ ใส่สังกะสีแล้วบ่
โชคดีได้เกิดเป็นคน ดิ้นรน
จ๊ะเอ
ไป
คิดข้าว
สองมือสองขา
เออ
มีหูมีตา
มากินข้าว
เป็นไง
มีลมหาย
เชียงช่อง
ชีวิตเลือกเกิดบ่
คิดข้าวได้ยังกิน
แกงเครียด
ได้ ต่าง
เออแกงเขียด
กินเขา
อืม เออมุ่งด้นละบ่สังกะสีนี่
ผมเติบไปแล้ว
ที่ตนยอม
จะยามนั่นพุ่นแต่เดือนหกพุ่น
เออ
ส่วน
อืม
ผู้ที่
ซื้อใหม่บ่หรือว่าโต๊ะเฮาอันนั้นมาให้
โจจะเอามาเฮิรนเลยแทนนะ
เออครั้งนี้หาครั้งนี้หาบ่
เออ
เออเด้สูงขึ้นเนาะยกขึ้นใหม่
ยังขาดปัจจัย
ตะกี้เฮามาหลังคาเถิบๆเนาะ จือบ่แม่เฒ่า
ลงทีบได้
เออ
รถไถบอกผู้บอกผู้ไหนฮะ
ฮะไอ้นาง
ฮะ
ไอ้นาง
ไอ้นาง
เออ
ยืนจะบอก
ได้ชินจัง ต้องเฮียนอยู่บ่
ไป
ไป
มันนี่ก็ไป หากมา
อืมเบิ่งดูคือยะแค่ยาคุลวดคุลวดแล้วเบิ่งดู โอ้สูงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ สูงเลยได้ตะกี้คือบ่สูงปานนี้เนาะ มันบ่ มันบ่ชิงช่อง
ถึงแล้วเนาะมันนี่
อืมเป็นจะได้ไปโรงเรียน บ่ เป็นอะไรไปเข้าโรงเรียน
เฮาเห็นอยู่พี่ภาษาพุ่น
เยอะ
เอออันอยู่พุ่นติเออค้างพี่ภาษาเออ
เออ เหล้าน้ำแดงนะ ที่ภาษานั่น
อืมกินแล้วไม่เข้า กินแล้วแหละ ยังกำลังกิน
หากมาจากโรงเรียนนี่เพื่อน
เออหาก็มาต้องเฮียนหิวข้าว เป็นได้ไปเข้าโรงเรียนได้อยู่บ่
พอได้อยู่
พอได้อยู่ เฮียนได้จักมื้อเลย
ลายมือแล้วไป
อืมหาก็เปิดบ่
ฮะ
โรงเรียนหาก็เปิด
ฮักกะเปิดตะกี้กับปิด
ปิดเปิดปิดเปิด
โควิดเด้
อืม ตั้งใจเรียนอยู่บ่
<laughs>
ตั้งใจเรียนอยู่บอกเพิ่นไหมลูก
ตั้งใจเฮียนว่าสิลูกบอกเพิ่นแม่
เป็นบ้าวแล้วบัดนี้นะ
ตั้งใจเรียนอยู่ ได้ที่เท่าไรขึ้นอันเซ็งค่ะ บ่
ทีเด้อบอกเลย
จัก
มัน
จัก
บ่จัก
บ่เซ็งตอนขึ้นป.5ได้
ไม่รู้
มีฮู้อีก คือบ่ฮู้ เรียนได้บ่ฮู้เฮาว่าได้ที่เท่าใด
แม่ไม่ได้ปึ้มนั่นบ่ไม่ได้ประกาศก็บ่จักยังไม่ได้พึ่งประกาศนะ
เสื้อเขาโรงเรียนนุ่งตัวเก่าปีกายนี่บ่หรือซื้อใหม่
หนึ่งตัวเก้านี่แหละ
เออนุ่งตัวเก่า
ตัวจะชื่อนั่นแหละ
ยังใส่ได้อยู่บ่
มันเคินแล้วมันใหญ่แล้วเลยนี่นะ
เออ
มันใหญ่แล้ว
เออต้องได้ซื้อใหม่เนาะ
<laughs> ชื่อไม่แล้ว
เออเดี๋ยวสิซื้อมาให้ใหม่ซะ เกิบเด้เจอเกิบก็ต้องได้อันหนึ่งอันใหม่บ่
เกือบตัวนั้นมันขาดแล้ว ชื่อเกือบแตะให้ด้วยนะสีเขียวนะ
อันนั้นก็ไปขุดหัวมัน
พอไปคุดมัน
ขาท่องเรียนไปขุดหัวมัน
ไป
ปึ๊ด
พืชนั้นขาดเมนไปคุดเมนออกแล้ว
ออกแล้วบ่
ออกแล้ว
ออกอีแหละ ออกได้จักมื้อ
ออกแล้วจากมือช่อง
6-7 มื้อแล้ว
ออกอีแหละ
ออกแล้ว
เงินบ่มีแล้วออกอีแหละ บ่
อยากออกเหรอ ถามมาปื๊ดจะไปโรงเรียนออกทางถามมาฮึไม่ไปดอกว่ะออกแล้วว่ะ เอาแล้วก็ออกว่ะ
หมดท้องมันพอบ่ออกได้บางอันนี้
เดี๋ยวเราไปโรงเรียน
ชิงช่องอยากออกอยู่บ่ อยากเรียนบ่ คันเรียนแล้วเอื้อยสิส่งเสริม ขอโทษหลายๆบ่ได้มาหลายเดือน
<laughs> นี่เห็นตะเฮงเลย
เฮาไปเวียง
บ่ฮักกะหมานี่
เฮาไปเวียงแต่เดือน4ฮอดเดือน6แต่นั้นก็มาแต่โควิดเด้เฮาก็บ่ค่อยได้มายังพอได้หั้นนะ ว่าสิมาหาอยู่ มีตั้งใจเรียนได้เอื้อยสิมาตลอดอยู่มาคือแต่เก่าหั่น แต่เก่ามาซุเดือนเนาะ
พอก็ไปคุยเมนยังไม่มาอยู่
คิดฮอดอยู่บ่เอื้อยบ่มานะ <laughs> บ่
<laughs>
บ่ชิงช่อง
เป็นฮอดบ่ทีลูก
บ่คิดฮอดเลยบ่
บอกค่ะแม่ลูกขึ้นฮอดอยู่สิ
ฮอด
บ่
บอกค่ะแม่อะไร <laughs> เป็นบ้าแล้วอายแล้วเลยนี่นะ
อยากอายแหละ
อายแล้ว
หากลับมาแต่โรงเรียนนั่น
ตั้งใจเรียนเด้อ
อืม
เออมื้อหน้าเอื้อยสิพามาไปซื้อเครื่องคือเก่าเด้อ
อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปซื้อ
ไปซื้อเครื่องเขา
ให้
เครื่อง
โรงเรียน
เจ้าหังเจ้ามีเด้อลูกเอ้ย
สาธุ อันนี้ ให้ไว้ อันนี้ห้ามให้แม่ได้
<laughs>
อันนี้จงไว้เป็ดขา ซื้อขนมซื้อหันซื้อนี่อยู่โรงเรียนในครูเก็บ
กูนะครูก็เก็บดู
เอ้า200,000
ฮักก็เก็บเอามือเรื่องไงกะ
เฮ็ดจั่งใดนะครูบอกเฮ็ดได้รับของจากผู้ใหญ่
25,000
ได้แล้วว่าได้บัดนี้ค่ะ
ขอบใจเด้อแม่ลูก
ขอบใจลูกว่าสิ
บอกคนไหมลูก
ขอบใจเด้อว่าสิ
ขอบใจเด้อ สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ค่ะ
บอกคนแม่
บอกเพิ่นไม่รู้
สิตั้งใจเรียนนี่บอกแม่อะไร
สิตั้งใจเรียน
ใหญ่ไปอยากเป็นหยังเกาะฮู้แล้วอยากเป็นหยังบัดนี้ ยังบ่ฮู้อยากเป็นหยังอีกอยู่
<laughs>
ดีใจบ่
ดีใจว่าสิ ใหญ่เลยเด้เนาะเนาะ
ใหญ่แล้ว
ใหญ่เลยเด้เป็นบ่าวเนาะ
เป็นผู้บ่าวแล้ว
เป็นบ่าวแหละ
ไม่เท่ากับลงทีบแล้วเลยนะ
นั่นแหละ เพิ่นเนาะเป็นคนแบบว่าที่ดึงมาเข้าโรงเรียนครั้งผ่านมาก็มาตลอดแต่กี้หั้นแต่ว่าช่วงหลังจากเดือน4มานี่ยังบ่ทันได้มาเลยจนเดือน 11
ยังไม่ได้มาหากะเห็นหน้า <laughs> หากะเห็นนี่
คันตั้งใจเรียนเรียนเก่งๆเอื้อยสิมาดุๆโอเคบ่
ให้เจ้าหังเจ้ามีเด้อ
จ้า <laughs> ไม่ได้ เจ้าคือกัน อยู่บ้านคอนยืนเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
ลงที่เราไปนำร้านนะไปย่านงัวขมหัวเนาะไอ้ลีโลเนาะไปนำร้านมันงัวเฉยๆบลายน่ะ
ดำแล้วบ่เห็น
จักหน่อยเนาะเฮาสิย่างไปเรือนน้องปึ้นเนาะพี่น้อง
ขอบใจเด้อค่ะเงิน200,000ให้ลูกสาวไปเรียนหนังสือเด้อ จ้า
เออพูดมาแล้ว <coughs> ปึดมาแต่พุ่น <coughs> มาแต่บักคุณมันแซง เบิ่งดู แต่ลายบ่
ยก
แล้วไหม ได้ลายบ่
ได้หน่อยหนึง
เออ
เออหายแล้วนี่จงมาเว้นให้เจ้า
โอ้ยจงมาไว้ให้เฮา
ห้องนางปึด
เออไม่บ่เอามาขายเอาหมดเลย
นี่เหลือเรารู้จักเนาะ
เอา
กับตัวเองก็ไม่ได้ไปลาดของอันลาดแต่อยู่ในนี้มาตั้งแต่วิ
เออ เออขายแล้ว <laughs> เป็นจะได้เปิดได้ยินข่าวว่าออกเฮียนวะ บ่ออกอีเลย ออกดุแท้
ไม่ได้หมด
นี่เออพันลูก นี่อันนี้สวยโหน้อย
อืม
สวยโหน้อยๆนี่น่ะ
เออขายได้จักพันมื้อนี้
ได้เมื่อไหร่30,000
เป็น60,000ก็สิแม่นไปดำนาก็สิได้หลายกว่าเนาะ
ดำนาก็คือกันแล้วมื้อหนึ่ง 30 35อยู่พี่นะไม่ได้แพงเลยดำนาก็ยังไม่ได้ดำ
แล้วก็ 30บ่ เออเนาะ
สี่ห้าท้องอย่างเลยเพิ่นลูก
นาแซงก็มีดำบ่อยู่พี่เขาก็ดำบ่
ไปกับดำเจ้าก็มาหนึ่ง30
อื เออปึดหาออกโรงเรียนแล้วบ่หรือแนวใด
โย่
มีไปนี่ไปแบบเนี้ย
มีเห็น
ไปหายโฮมกับอันเดิน
แนวมีโฮเมนเนาะโหน้อยตลอด
อืมนี่เพิ่นไปขุด เออ
เอาเลยเอามือต้ม น้องจะเอา มาเอาเอาทงยางนู่นแม่พอไว้
บ่แม่นสิเอามาไว้กินบ่นี่ค่ะ
ฮึ
เอาเขาอันหายแล้วก็เขาก็ไม่เอาแล้วเนาะ
อืมมา โอ้ตัวมันเออเขาเลือก
ตัวมันบ้าน
นี่แต่ว่าพูดอันเลิกมาให้เจ้านะ
เอาแต่ตัวงามๆบ่
เออ
เอ้าคือว่าได้เลือกมาให้เราซะ
โอ้ได้ยินนี่ไปเบา
นี่ผู้นี้ไปนับ
เออจะไปนำบ่
ผู้แม่ลูกอ่อนนี่ไปนับมือ
อืม
แม่ทงยางนะลูกนี่
อืมหัวใหญ่เลย
ยันว่ามีจะซื้อบ่ ถ้าอยู่คอยไปทางแล้วแม่ บ่ไปทางแล้วแม่อยู่
แต่ผมมันงามงาม
ได้นี่
ว่าเขาอีเพิ่นมันโหบางไงบางไงว่ะ
อืมมื้อหน้าพาเอื้อยไปขุดเด้อเอื้อยก็อยากขุด
มาสู้โลด
มาชู้เลยที่พาไป
หักไปจักโมงไปแต่เช้าบ่
มันแซวน้ำปืดนะมันพูดโฮมัน
เจ้าเหรอ
อืม
เก่งได้
โอ้มื้อใดสิไปแล้วมื้อนี้หั้นสิมานัดก่อนว่ามื้ออื่นสิไปแล้วจึงไป
มื้ออื่นก็ไป
ไป
เออยังบ่ทันมื้ออื่นเอ้ยบ่อยู่
มาแล้วว่ะ
เคย
เคยแต่หลายปีก่อนพู้นแหละ
โอ้ยเพิ่นจะไปหาอันถ่ายรูปถ่ายหอยเอา
แม่นไปหาอั่น เบิ่งดูว่ามันสิขุดยากส่ำใดมันแซงนี่
เออ
แล้วว่าได้ยิน
บ่แม่นติดกอไม้ขนาดบ่นี่
ผู้นี่แหละอันเอ้ยแหละไปนำแล้วก็พอดีจงมาว่าไอ้นางมาท่าอยู่นี่ คอยตั้งแต่พูด
นี่
ตั้งแต่เวท
งามงามเขาหายแล้วหรอกะ
ป๊าดจักโลนี่
ฮะ
จักโลนี่ส่ำนี่
ใจกินนมได้เพิ่นให้ได้
อืม สิกินนมแหละ
สิจับ มันสิจับตัดคอ
ได้ยินแต่มนแต้วนะว่า
บ่ปื๊ดมาให้เอื้อยสัมภาษณ์ดูไปหลีหยังอยู่หลังค่ะ
ไปหา <laughs> นี่อยู่หลังแม่นะ มา
อืม
เว้าเพิ่นพังนะแม่ เนี่ย
เอ้า
มีเป็นเว้า
เอาเอื้อยสิถามก็ตอบคำถาม
เจ้าของท่า
เออ ออกโรงเรียนแล้วซั้นบ่
โดย
ออกได้จักมื้อแหละ
มันได้2 ทิศแล้วบ่2 ทิศแล้วได้
เป็นได้จึงออก
มีงั้น
มันเป็นอย่างนั้นได้ครับ
เพิ่นเก็บหลายบ่โรงเรียนน่ะ
หลาย
อุ้ยเก็บเลยนี่อันนี้ก็ออก
เงียบพะดุ
เก็บหยังแหน่
คือกันนั่นแหละนี่เฮานำกันนะ
ค่าโต๊ะค่าตั้งค่าพวกเรา
อืม
มีในใบได้ว่ะ
ก็ มีไว้ได้เก็บอะไรอะไร
อืม
หนาวเด้
อ๋อทราบแล้วมื้อนี้เขาไม่ได้อันนั้นดอก
ว่าหากระตื้น
อ๋อ
พ่อก็ยังไม่เฮิงไปเฮาอีกก็ไปเลย
อืม ต้องบ่อยากเข้าอีหวะ
อย่าแล้วของ
บ่เข้าแล
ไม่ได้ไม่ไปแต่หึงเลยก็ตามแล้วเนาะ
โดย
อืม ช่วงก่อนนี่เอื้อยไปอยู่เวียงเอื้อยไปผ่าตัดมา
อืม
บ่ได้อยู่บ้าน
อืม
สิเข้าอีกบ่ซิงซ่องก็ยังเข้าอยู่
มีเฮา
บ่เข้าแล
ไม่เอาแล้วจ้าแล้ว
อืมบ่เข้าแล้วเนาะ
ไม่เอาแล้ว
เป็นหยังคือบ่อยากเข้า
มันไม่ได้นี่แล้ว
ตัดสินใจดีแล้ว คันบ่เข้าโรงเรียนนี่ก็สิได้ขุดมันแซงตลอดชีวิตเดะสิเอาบ่
เอา
เอา <laughs> บ่อยากเข้าอีหลีแหละ
โดย
บัดนั้นแบบโอ้ยฉันเจอได้มีเฮาเห็นถวายเลยเนาะ
เยอะห้อง
เพิ่นเก็บเดือนเท่าใด
โอ้ย
เดือนหนึ่ง
มีนับเป็นเดือน
เออ
เก็บอยู่10ปลายมื้อเก็บมื้อลางเทื่อก็4-5มื้อเก็บ
อืม
เพิ่นเก็บเงินน่ะแต่เงินเพิ่นเงินยาเจ้าผัดมีได้เงินทางเหลือผัดมาก็มีได้นะเงินก็ไม่ได้
สิเฮ็ดหยังบัดนี้ออกโรงเรียนแหละ
ก็เฮ็ดนานี่แหละ
เอาผัวบ่จั่งใด
<laughs> พอเอาแล้วก็เอาเลยเนาะ
อืม
หาเงินแหละ
อย่าว่ายังเข้าโรงเรียนอยู่เนาะ
มีเฮาแล้วยาแล้ว
บ่คิดอยากเข้าอีกแล้วบ่
หึ
หือ <laughs>
<laughs>
ได้เท่าใดขุดมันแซงมื้อเท่าใด
เมื่อวานนี้ได้18,000
หมดมื้อ
มื้อ
มื้อนี้ได้จักพัน
30ปลาย
เออได้30คือแม่
เออ
โดย
อืม
เนี่ยเล่นมาไปนำกัน
นี่เอื้อยสิอันนี้เอาเงินให้คิดว่ายังเข้าโรงเรียนอยู่แต่ออกแล้วก็เอาให้โตไว้
อืมไม่ได้เฮ็ดได้เลย
คิดดีแล้วแม่นบ่ออกโรงเรียนเนี่ย
โดย
อ่านแม่นกอ่านติ
ขอบใจ
สิเอาไปเฮ็ดหยังเงินบัดนี้
รู้
<laughs> ซื้อกับนุ่งกับพื้นแล้วไม่ได้บ่มันก็ไม่ได้แม่น่ะก็แนวนี้แหละ
อืม คิดดีแล้วเนาะว่าบ่เข้า
โดย
แม่น่ะคือนี่แหละนี่คือตัวเฒ่าๆอยู่นี่พอ
อืม
อาชัยผู้เดียวนี่หาเฮ็ดเธอกินนะ
อืม
ไปหาขุดโฮเมนมาแล้วไปให้ผัดมาเช็ดท้องแม่น่ะแม่ผัดไปเซไปบ้านการเมืองลูกเอ้ย
อืม
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นั่นแล้วเห็นได้ผู้นี้คำนั่นได้คำอะไรอะไรบัดสิไปโรงเรียนบัดเงินแต่ละมื้อไปโรงเรียนเนาะมันก็ไปมีได้บัดมาบัดซื้อกินอีกซื้อของกินมาอีกอันนี้เพิ่นไปหาขุดกระปู
อืม
เธอขุดกระปูขุดกบนั่นแหละมาแล้วก็เธอแม่นี่แหละสู้แม่นี่แหละกิน
อืมอันนี้แม่เลี้ยงเนาะอีกคนหนึ่งเมื่อกี้หันแม่เกิดเนาะ
แม่เกิด
อืม
นั่นแหละอันยาหนมนั่นแหละมาอยู่พี่แต่กี้นั่น
เฮ้ยอีแม่พูดกัน
ตายตายนั่นอยู่กรุงเทพแล้วแหละรู้มือกับคนแล้วมาอยู่นำแม่พี่มาดูแลแม่
อืม เออมื้อหน้าละพาเอื้อยไปเด้อ
โดย
อืม
มาสู้เด้อ
สิกลับก่อนเอ้าสิให้ค่ามัน
ขอบมกขอบใจหลายๆแหละ
มีเฮอก็ยาก
เอาเฮบมีเฮอก็ย่าเอามากินแล้วนะ
บ่ มีเงินใบ50บ่เอามาให้เอื้อยแหน่
เอามือกินแล้วนะเอามาเฮอแหละ
อืม
เอามือกินโลดมีเฮอก็ย่า นี่ก็เออนะขอมกขอบใจเด้อ
อ้าวอันนี้เอ้ยให้ไปค้ามัน
ขอบใจ อยู่ดีมีแหงเด้อลูกน้อย
อืม มื้อหน้าพาเอื้อยไปเด้อ
ไป มาสู้ เฮ็ดอะไรจังสิมื้อเลิกสิมาสู้ซะ
อืม ฮะ
มื้อเลิกสิมาสู้มื้อหือมาสู้ได้บ่
อาทิตย์นี้น่าจะยังท้ายๆอาทิตย์แหละ
เออเฮ็ดเลยจังสิรู้จักแต่บัดสิมานะ
โอ้เฮาสิมาหาก่อนเฮาสิมาตอนค่ำ
มาสู้ซะก่อน
อืม
มาสู้ซะก่อนจังมาถามซะก่อนจังพัดกัน
ก็จบไปแล้วเนาะพี่น้องสำหรับงบ400,000เนาะที่หักมาจาก งบ ที่สรุปจากโรงเรียนบ้านบนคอนั่นเองเนาะพี่น้องซึ่งก็ไปมอบให้น้องปื๊ดและก็มอบให้น้องซิงซองเป็นที่เรียบร้อยเนาะส่วนน้องซิงซองอะยังเรียนอยู่แต่น้องปื๊ดหั้นออกแล้วญ้อนฐานะทางบ้านบ่มีเงินเสียค่าโรงเรียนเนาะที่ว่าเพิ่นเก็บเพิ่นก็เลยออกเนาะซึ่งอันนี้ก็ เป็นน้องสองคนที่ทิพย์ดึงเขามาเข้าโรงเรียนแต่ว่าปึดออกคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือสิห้ามบ่ได้และเพิ่นเลือกทางนั้นแล้วเนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องที่คอยเป็นกำลังใจให้เรื่อยมาเนาะซึ่งก็สิพยายามเฮ็ดคลิปหรือว่าเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี